สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนไพรบึงวิทยาคมค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะมาทำดินปลูกกันนะคะ
ครับโดยวัตถุดิบและส่วนผสมของมีดังนี้ครับ ครับวัตถุดิบแรกนะครับก็เป็นดินร่วนนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็เป็นมูลวัวนะครับ ซึ่งเป็นวัวของโรงเรียนเราอยู่แล้วครับ แล้วก็ได้มูลมันมานะครับ แล้วก็ต่อไปครับเป็นปูนขาวนะครับที่เราหาได้ทั่วไปเลยครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็เป็นกากมะพร้าวครับที่หาได้ทั่วไปเหมือนเดิมครับ แล้วก็ต่อไปครับเป็นทางปาล์มครับที่เราสับเอาครับ ครับโดยทั้งหมดนี้ก็เป็นวัตถุดิบต่างๆครับที่เราจะมาทำดินปลูกในครั้งนี้ครับ
ต่อไปครับเป็นการเอาวัตถุดิบปั่นรวมกันให้เข้ากันครับ
และหลังจากนั้นเราก็จะเปิดเครื่องครับ เพื่อให้ วัตถุดิบทุกอย่างเข้ากันครับ
ครับ ต่อไปเป็นการใส่ปุ๋ยหมักครับ
ครับโดยเราค่อยๆใส่ไปทีละนิดๆนะครับ เพื่อให้เข้ากันในครับต่อไปนะครับ หลังจากที่เรานำส่วนผสมทุกๆอย่าง ที่เข้าไปปั่นในเครื่องแล้วนะครับ ต่อไปเราจะเป็นการบรรจุใส่ถุงนะครับ
ครับ ต่อไปเป็นการซีลเพื่อบรรจุนะครับ
ครับนี่คือดินปลูกของเรานะครับ และวัตถุดิบต่างๆ ที่เราได้นำมาใช้ก็คือทรัพยากรธรรมชาติต่างๆ ที่มีของอยู่ในโรงเรียนของเรานะครับ เช่นใบไม้ที่ถูกกวาดและกองทิ้งไว้ เราก็ได้นำมาทำเป็นปุ๋ยหมัก แล้วก็ทางปาล์มเนื่องจากโรงเรียนเราได้ปลูกปาล์มเป็นจำนวนมาก และทางปาล์มไม่ได้ใช้ให้เกิดประโยชน์ เราก็ได้เล็งเห็นและเอามาสับเพื่อเป็นวัตถุดิบในการทำดินปลูกในครั้งนี้ครับ เหตุผลที่เรามาทำดินปลูกนะครับ เพื่อเราอยากจะ อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดนะครับ ไม่ให้ถูกปล่อยทิ้งไปและเผาทิ้งไปโดยที่ไม่เกิดประโยชน์ครับ ครับนี่ก็คือทรัพยากรธรรมชาติของในโรงเรียนเรานะครับ ที่ไม่ได้นำมาใช้ประโยชน์นะครับ เราก็ได้เอาใบไม้นะครับ ที่เรากวาดทิ้งมาทำเป็นปุ๋ยหมักนะครับ แล้วก็ต่อไปครับ โรงเรียนเรานะครับ ก็ได้ปลูกปาล์มเป็นจำนวนมากอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทางปาล์มไม่ได้ใช้ประโยชน์รอเพียงให้วันเผาทิ้ง เราก็เลยได้นำมาสับเพื่อเป็นส่วนผสมในการทำดินปลูกในครั้งนี้ครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ โรงเรียนเราก็เลี้ยงวัวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มูลสัตว์ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยนะครับ เราก็เลยได้เอามูลของวัวนะครับ มาเป็นส่วนผสมในการทำดินปลูกในครั้งนี้ครับ